ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลลำพญา หมู่บ้านในหุบเขา ชุมชนเหมืองเก่า ธรรมชาติที่สวยงาม ตำบลลำพญาประกอบด้วย เจ็ด หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น ห้าพันสามสิบเอ็ด คน ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา สถานที่สำคัญภายในตำบลลำพญาได้แก่ วัดลำพญา น้ำตกบูตง และศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลลำพญา ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลลำพญา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา จัดตั้งขึ้นตามวัตถุประสงค์คือ เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ให้ความรู้แก่ชุมชน และผู้ที่สนใจทั่วไป โดยเฉพาะการทำการเกษตรแบบผสมผสานภายในสวนยางพารา การลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตทางการเกษตร
ครับผมนายธัญญาแก้วเจริญเป็นกำนันตำบลลำพญาหรือเรียกสั้นๆกำนันฤทธิ์ ก่อนที่จะมาเป็นกำนันก่อนที่จะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผมก็ได้ทำมาก่อนช่วงหน้านี้แล้วนะครับก็สามารถที่ว่าจะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านได้ประกอบได้มีรายได้ประกอบอาชีพก็มีหน่วยงานภาครัฐนะครับก็ได้เข้ามามองเห็น ตรงนี้นะครับที่ผมทำมาก่อนแล้วนะครับก็เข้ามาส่งเสริมต่อเพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้อย่างเต็มรูปแบบ ครับจริงๆแล้วนะครับจริงๆผมจะเน้นเรื่องการลดต้นทุนนะครับการทำปุ๋ยใช้เองนะครับการปลูกผักการผสมผสานในสวนยางนะครับก่อนก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าพอมาเป็นศูนย์เรียนรู้มันมีอ่า เป็นฐานเรียนรู้ต่างๆขึ้นมานะครับคือจะมีนักเรียนนักศึกษาน้องๆนะครับอ่า ตัวเล็กๆนะครับมาศึกษาตรงนี้นะครับโดยคณะครูอาจารย์ได้นำน้องๆเข้ามานะครับก็จะสอนเรื่องการลดต้นทุนตรงนี้การทำปุ๋ยใช้เองในโรงเรียนนะครับการเลี้ยงสัตว์นะครับในโรงเรียนเพื่ออาหารกลางวันนะครับจะได้ลดต้นทุนกับทางโรงเรียนด้วยนะครับส่วนทางชุมชนนะครับทางชุมชนก็ได้ มาศึกษาแล้วก็ได้กลับไปใช้เองที่บ้านนะครับ
การดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ มีการเปิดให้บุคคลที่สนใจมาเรียนรู้ภายในพื้นที่ มีการจัดอบรมโครงการต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการจัดการขยะชุมชน โดยนำผ้าที่ไม่ใช้แล้วมาผลิตเป็นกระถางต้นไม้ สามารถจำหน่ายและสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน จำนวน สี่สิบ ครัวเรือน โครงการอบรมทำก้อนเห็ดนางฟ้า เพื่อสร้างอาชีพเสริม มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน สี่สิบ ครัวเรือน โครงการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ จนเกษตรกรสามารถนำกลับไปดำเนินการบนพื้นที่ของตนเองได้ มีผู้เข้าร่วมจำนวน เจ็ดสิบ ครัวเรือน โครงการอบรมแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร แปรรูปไข่เค็ม มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน สามสิบ คน จนเกิดการจัดตั้งกลุ่มไข่เค็มลำพญา โครงการให้ความรู้การทำบัญชีครัวเรือน มีผู้เข้าร่วมจำนวน เจ็ดสิบ ครัวเรือนและการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน โดยเชื่อมโยงระหว่างศูนย์เรียนรู้กับแหล่งท่องเที่ยวชุมชน จนเกิดเป็นทริปท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและท่องเที่ยวเชิงเกษตร บนเนื้อที่ สาม ไร่ภายในศูนย์เรียนรู้ประกอบด้วย ส่วนอาคารที่พักจัดอบรมบริเวณด้านหน้าศูนย์ ตลาดสินค้าเกษตรชุมชน และฐานการเรียนรู้ต่างๆ แบ่งออกเป็น สิบสอง ฐานได้แก่ หนึ่ง ฐานการจัดการโรคยางพารา สอง ฐานบัญชีครัวเรือน สาม ฐานสหกรณ์ สี่ ฐานการเพิ่มประสิทธิภาพทางการผลิตด้านประมง ห้า ฐานการเพิ่มประสิทธิภาพด้านปศุสัตว์ หก ฐานการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เจ็ด ฐานการเพาะขยายพันธุ์พืช แปด ฐานการเพิ่มประสิทธิภาพยางพารา เก้า ฐานการเกษตรผสมผสานในสวนยางพารา สิบ ฐานการลดต้นทุนการผลิต สิบเอ็ด ฐานผ้าปักศิลปาชีพบ้านทำเนียบ และ สิบสอง ฐานพลังงานทดแทน
ชาวบ้านได้อะไรจากศูนย์นี้บ้างนะครับ อย่างแรกคือความรู้นะครับความรู้ที่สามารถกลับไปต่อยอดที่บ้านนะครับทำให้เกิดรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ ได้รู้จักแบ่งปันนะครับ ส่วนที่จะมาขอนะครับขอไปกินนะครับเราก็ให้นะครับ เราก็ให้ไปนะครับส่วนไหนที่จะ สามารถกลับไป ไปขยายนะครับอย่างเช่นพันธุ์พืชเอ่ยนะครับเป็นน้ำหมักเอ่ยนะครับเราก็ให้ไปนะครับเพื่อไปต่อยอดที่บ้าน นะครับ
ถ้าจะใช้ก็ไปขอผู้ใหญ่ <laughs> เป็นน้ำหมัก ใช้ ใช้ใช้ฉีดพ่นใบ บำรุงบำรุงต้นด้วย อาชีพหลักคือทำสวนยางพารา แล้วสวนนี้ก็โค่นยางพาราแล้วก็มาปลูกทุเรียนพันธุ์ประมาณหกสิบต้น แล้วก็ระหว่างระหว่างแถวนี้ก็เป็นดินที่ว่าไถแล้วก็เลยปลูกผักกินปลูกผักกินเอง มีชาวบ้านผ่านไปผ่านมาก็ขอซื้อเขาขาย หลังจากนั้นก็ปลูกเพิ่มเพิ่มเยอะปลูกเต็มพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เก็บไปขาย
เขามาอบรมที่ในศูนย์แหละ แล้วก็เอามาทำที่บ้านกันก็รู้จากการ ออมค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนอะไรแบบนี้จะรู้จะ วันหนึ่งจะจดก่อนค่ำจะจดเลย เหมือนกับสมมติว่าฤดูทุเรียนปะเนี้ยหัวเช้าจะเริ่มแล้วแหละ ซื้อของไปกินบนสวนเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นก็จะจำไว้แหละตอนกลับมาบ้านจะจด แล้วก็ขายทุเรียนได้ก็จะมารวมจดในตอนค่ำแล้ว
นอกจากการให้ความรู้แก่บุคคลที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมศูนย์แล้ว ยังมีการถ่ายทอดความรู้กระจายข่าวสารผ่านเว็บเพจ หมู่บ้านสารสนเทศชุมชนบ้านพรุ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์ของศูนย์เรียนรู้เพื่อความสะดวกต่อการเข้าถึงและทันต่อยุคสมัยในปัจจุบัน
ในในนามของตัวเองนะครับในนามของว่าเป็นผู้นำของชุมชน พยายามที่ส่งเสริมนะครับให้ ลูกบ้านนะครับเรียนรู้ของหลักเศรษฐกิจพอเพียง ให้อย่างเต็มรูปแบบนะครับเพื่อให้ความเป็นอยู่รอดนะครับของครอบครัวนะครับให้มีรายได้เข้ามานะครับ ถึงว่าเราจะไม่มีรายได้แต่เราไม่ก็ไม่อดตายนะครับเรามีกินมีใช้โดยที่ว่าไม่ต้องไปพึ่งพา อะไรข้างนอกนะครับเราสามารถปลูกกันเองทำกันเองแล้วก็แบ่งปันกันเองในชุมชนของเรา
จากการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ที่ผ่านมา ส่งผลให้ชาวบ้านมีวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้เสริม มีความรู้ความสามารถนำไปต่อยอดในการทำการเกษตรได้ จนนำไปสู่ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ความสมดุล และความพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป